คือโมรักกติกมากรักกติกมากจริงๆก่อนหน้านี้ โมเคยมาปรึกษาที่จะให้นามาดูแลเรื่องงานกับทิปโปกับหลายๆคน ก็ยังคุยอยู่เลยว่าจะพูดยังไงที่กติกจะไม่เสียใจ คืออยากให้กติกรู้ว่าโมรักกติกมากขนาดนี้ขนาดที่ว่าไม่อยากทำให้กติกเสียใจแม้แต่นิดเดียว วันนี้มันเกิดเรื่องแล้วแล้วโมก็ไปแล้วอ่ะแต่อยากให้กติกออกมาพูดให้ทุกคนอ่ะหาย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 สงสัยหายคาใจอะค่ะ
อยากบอกกระติกว่าโมรักกระติกมาก อยากให้กระติกออกมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือ เหมือนที่โมรักกระติก กระติกก็ต้องรักโมบ้าง ถ้าเป็นตกเรือและเป็นอุบัติเหตุก็ต้องพูดได้ ตอนนี้สังคมอยากได้ความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น กลุ่มเพื่อนแตงโมฝากต่อสื่อมวลชนไปถึงกระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโม นิดาพัชรวีรพงษ์ หลังการค้นพบร่างของนักแสดงสาวกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนร่างแตงโมโผล่แล้ว แต่กระติกยังไม่ยอมโผล่ เอาแต่หลบหลบซ่อนๆตามเดิม ไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อนที่คาใจ มารดาของแตงโม นางพนิดาสิริยุทธโยธิน ก็ให้สัมภาษณ์ตั้งข้อสงสัยในตัวกระติกแบบเต็มๆ ว่าเกิดเหตุมาสามวันกลับหนีหน้าเงียบไป กระติกผู้กำลังถูกโฟกัสในข่าวการเสียชีวิตของแตงโม ก็คืออิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการดาราที่ว่ากันว่าสวยเซ็กซี่ไม่แพ้ดาราตามคำนิยามของแตงโมเอง จนถึงคืนเกิดเหตุกระติกก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมจนวาระสุดท้าย เพราะนั่งร่วมไปในเรือสปีดโบ๊ทเทคลำอื้อฉาวด้วย แต่อดีตของเธอกว่าจะมาอยู่ตรงนี้เคยเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่ตามนิตยสารปลุกใจเสือป่าเสือบ้านชั้นนำอย่างเพลย์บอยและแม็กซิมมาแล้ว ทุกวันนี้แม้จะมีลูกสาวแล้ว แต่กระติกก็ยังดูแลตัวเองจนมีรูปร่างหน้าตาดีเหมือนสมัยฮอตฮอต แล้วลูกสาวกระติกคนนี้เองที่เป็นสะพานเชื่อมให้แตงโมกับกระติกสนิทแนบแน่น เมื่อแตงโมประกาศรับเป็นลูกบุญธรรม ประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นเมื่อมีการโพสต์โดยบุคคลนิรนาม อ้างว่าอยากมาเล่านิทาน เขียนเล่าความเป็นมาของเหตุการณ์อย่างเป็นตุเป็นตะ นิทานที่ว่าจริงไม่จริงยังไม่รู้ แต่เปิดปมที่ผู้คนกำลังสงสัยกันอยู่แล้ว เลยโดนชาวเน็ตส่งต่อๆกันจนสะพัดไปทั่ว เพราะมีการระบุว่าผู้จัดการซึ่งก็คือกระติกรับงาน entertain ให้แตงโมด้วยค่าจ้างสูงถึง ห้าแสน บาท อ้างกับแตงโมว่าแค่ไปทานข้าวเย็นและร่องแม่น้ำจิบไวน์กันกับเสี่ย แต่พอตกดึกกลับมีการลวนลามกันบนเรือจนนักแสดงสาวพลาดท่าตกเรือไป ส่วนคนบนเรือที่เหลือก็สร้างไทม์ไลน์เรื่องการช่วยค้นหาร่างแตงโมพร้อมดอดติดต่อทนายให้วุ่น ปมปริศนาแตงโมรับงานเป็นเด็กเอ็นได้รับการตอบโต้ทันควันจากคุณแม่ของแตงโม ซึ่งเชื่อว่าแค่เป็นการจ้างลูกสาวมาถ่ายรูปบนเรือ แต่ใครจ้างจ้างด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับข้อมูลชัดๆจากกระติก ส่วนกลุ่มเพื่อนก็บอกว่าแตงโมเคยพูดไว้ไม่มีทางรับจ็อบในลักษณะดังกล่าว อย่างไรก็ตามมีข้อน่าสังเกตมากมาย เช่น การแต่งกายแบบจัดเต็มของแตงโม ตลอดจนคนบนเรือเอง นอกจากกระติกแล้วที่เหลือล้วนเป็นคนแปลกหน้าของดาราสาวทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นไฮโซปอ ตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์เจ้าของเรือ เบิร์ด ไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ ผู้บริหารบริษัทด้าน marketing ออนไลน์ จ๊อบ นิทัศน์กีรติสุทธิสาธร หุ้นส่วนร้านตัดผมชายไฮโซ ตลอดจนสาวสองมาดรวยอย่างแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ทุกอย่างบ่งชี้นี่ไม่ใช่การไปล่องเรือเที่ยวเตร่แบบเพื่อนกับเพื่อน แต่เป็นการไปทำงานของแตงโมผู้น่าสงสาร ในวงการ entertain ให้เครดิตกับกระติกผู้จัดการของแตงโมว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่ง จนเป็นที่รับรู้กัน ยิ่งกระติกที่เป็นทั้งเพื่อนซี้ ทั้งผู้จัดการส่วนตัว ทั้งอยู่ในขณะเกิดเหตุ ทำอมพนำไม่กล้าพบสื่อ ไม่ออกมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา ก็ยิ่งจะเป็นการกระพือข่าวลือเสียเสียหายหาย และตอกย้ำว่าคดีนี้มีเงื่อนงำ มีการปกปิดบิดเบือนจริง อย่างที่สังคมยังสงสัยคาใจ ขณะนี้ผลพิสูจน์ก่อสวนทางกับคำให้การพยานบนเรือ ที่ว่าแตงโมตกเรือ เหตุเพราะไปฉี่ท้ายเรือ แต่จากการวิเคราะห์สภาพศพใส่ชุดบอดี้สูท ถ้าไปฉี่จริงก็ต้องถอด แต่สภาพที่พบไม่มีการถอดบอดี้สูท นี่จะเป็นประเด็นคดีที่สำคัญต่อไป คดีแตงโมนับวันยิ่งมีเงื่อนงำลึกลับให้ชวนติดตาม มีเพียงคนนั่งเรือไปด้วยกันเท่านั้น ต้องเปิดปากคลี่คลายความจริง